อันนี้คือบริเวณหน้าร้านที่ทำการขายขนมถังแตก ของเรา จะเป็นร้านรถเข็น อันนี้เรามาดูการจัดร้าน ตรงนี้จะวาง น้ำตาลทรายงา บริเวณนี้ก็จะเป็น หม้อขนมถังแตก แม่ค้าเช็คดูว่าขนมถังแตกสุกหรือยัง ถัดมาก็จะเป็น เตา กระทะ ขนมฝักบัว ถัดมาก็จะเป็น หม้อขนมฝักบัว ตัวนี้ก็จะเป็น พิมพ์ขนม รังผึ้งแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ขาย ขนมถังแตกของเราสุกแล้วใส่ มะพร้าวลงไป กำลังเช็คไฟดูว่าไฟ เบาไปหรือเปล่า ถ้าไฟเบาไปเราก็สามารถเพิ่ม ได้ ขนมสุกแล้วก็ใส่น้ำตาลงาลงไป ทำการแคะหมุนรอบ แคะขนมออกมา เห็นไหมครับขนมจะนิ่มขนมแบบนี้จะสวย แต่ว่าถ้าลายนิดหน่อยไม่เป็นไรเกิดจากการ ใช้ผ้าขาวบางที่ยังใหม่เมื่อเช็ดไปบ่อยๆขนมก็จะสวยขึ้นเอง หยอดลงไป1ทัพพี2ทัพพี แล้วก็เติมอีกนิดหน่อย ปิดฝาไว้ เห็นไหมครับขนมเราจะเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ